ทำได้ยังไง โค้ชฝรั่งเศสเผยแผนช็อกโลกลูกทีมคว่ำ สาวจีน ทะลุ แปด ทีมชิงแชมป์โลก ต้องบอกว่าเป็นผลแข่งขันที่ช็อกโลกทีเดียวสำหรับการที่ทีมฝรั่งเศสสามารถเอาชนะทีมจีนในการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทัพนักตบลูกยางฝรั่งเศสโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนเอาชนะทัพลูกยางสาวแดนมังกร อดีตแชมป์โลกสองสมัยไปได้แบบเหลือเชื่อ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ภายหลังจบเกมเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลสโค้ชของฝรั่งเศสได้ออกมาเปิดใจถึงจุดสำคัญที่ทำให้ลูกทีมสามารถพลิกโค่นทีมเต็งแชมป์ลงได้นั่นก็คือการเล่นที่ยืดหยุ่นไม่ยึดติดกับรูปแบบมากจนเกินไป กุญแจสำคัญสำหรับชัยชนะในเกมนี้คือความยืดหยุ่นของเรา ผมภูมิใจใน volleyball ที่เราเล่นกันมาตั้งแต่เริ่มต้นไม่ใช่แค่วันนี้แต่ในทุกๆวันผมภูมิใจในแผนที่เราเตรียมตัวกันมาอย่างดี วิธีการปรับตัวระหว่างการแข่งขันผมมีความสุขกับนักกีฬาทุกคน ผมมีความสุขมากกับฟอร์มของลูกทีมทุกคนหลายคนอาจบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ไม่หรอก เราทำให้มันเป็นไปได้ มันคืออีกก้าวหนึ่งของทีมชุดนี้ ตอนนี้ผมยังไม่คิดถึงรอบก่อนรอง ผมจะกลับโรงแรมแล้วปล่อยให้นักกีฬาได้พัก แต่เราก็รู้ว่าทีมเราแข็งแกร่งแค่ไหน กุนซือชาวสเปนเปิดใจกับเลกิปสื่อดังแดนน้ำหอม